จ้าจานเจอกันอีกแล้วนะคะในรีวิวจัง by ต้อมค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ เราพากันมาเยือนกันที่โตเกียวโอ้โหไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะต้อมอยู่ที่คาเฟ่ค่ะ นี่เลยด้านหลังนะคะโตเกียวสวีทค่ะฟังชื่อแล้วมันคงจะ sweet ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะเป็นร้านขนมที่ชื่อดังแบบญี่ปุ่นเลยนะก็คือโมจินั่นเองหรือว่าไดฟุกุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้นะคะ จะมาแนะนำเมนูอะไรที่แบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
ไหนๆมาร้านโมจิที่น่ารักน่ากินขนาดนี้ก็ขอพาเพื่อนๆมารู้จักเรื่องราวของโมจิญี่ปุ่นให้มากขึ้นกันหน่อยค่ะ กับประเพณีการตำโมจิ หรือที่เรียกว่าโมจิสึกินั่นเอง โมจิก็คือขนมหรืออาหารว่างประจำชาติยอดฮิตของคนญี่ปุ่น ที่ใครหลายๆคนพูดถึง ซึ่งเป็นอาหารว่างที่สามารถรับประทานได้ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ และโมจิยังถือเป็นอาหารมงคลในหลายโอกาสของชาวญี่ปุ่น นิยมนำไปเป็นเครื่องสักการะเทพเจ้าตามความเชื่อแต่โบราณอีกด้วย ช่วงปีใหม่ ชาวญี่ปุ่นจะมีการทำโมจิด้วยวิธีแบบโบราณดั้งเดิม ที่เรียกว่าโมจิสึกิ โดยจะเริ่มจากการใส่ข้าวเหนียวญี่ปุ่นลงในอุสุ หรือครกไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องมีคนใช้สากไม้ที่เรียกว่าคิเนะตำลงไปเป็นจังหวะ และมีผู้ช่วยอีกคนมาทำหน้าที่ช่วยพลิกโมจิไปมา จนได้ออกมาเป็นก้อนแป้งโมจิที่นุ่มเหนียว พร้อมนำไปทำขนมและอาหาร โดยนำไปนึ่งแบบผ่านไอน้ำ จากนั้นนำมาแบ่งเป็นก้อนพอดีคำ แล้วนำมากินกับน้ำตาลผสมแป้งถั่วเหลือง หรือโชยุผสมกับหัวไชเท้าบดละเอียด แต่ในเทศกาลปีใหม่ ชาวญี่ปุ่นมักจะนำโมจิมาใส่ในน้ำซุปร้อนๆรับประทาน ที่เรียกกันว่าโอโซนิค่ะ ดังนั้นโมจิจึงเป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่น เพราะวัตถุดิบหาง่าย และวิธีทำก็ไม่ยาก อีกทั้งยังให้พลังงานสูง เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นมีอากาศค่อนข้างหนาวทำให้คนญี่ปุ่นนิยมรับประทานโมจิเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย นอกจากนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ทำเป็นไดฟุกุ สอดไส้ผลไม้ ชาเขียว งาดำ ช็อกโกแลต หรือรสชาติต่างๆ มากมาย ซึ่งคำว่าไดฟุกุนี้นะคะ ก็มีความหมายว่าโชคดี และเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ เรียกได้ว่าโมจิหรือไดฟุกุกลายเป็นอาหารว่างหรือขนมยอดฮิตของชาวญี่ปุ่น หากใครอยากลิ้มลองรสชาติไดฟุกุและโมจิที่เป็นรูปอุ๋งอุ๋ง cute ๆแสนน่ารักแบบนี้ก็แวะมากันได้ที่ร้าน Tokyo Sweets Cafe ค่ะ
มาถึงเมนูแนะนำกันแล้วนะคะของร้านโตเกียวสวีทนะคะ แล้วก็ที่ร้านนะคะเขาก็ยังมีการเรียนทำสูตรโมจิมาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ ก็แบบเรียกว่ามีความเป็นญี่ปุ่นนะคะมาเริ่มกันที่ signature ของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ โมจิแมวน้ำรสถั่วแดงนั่นเอง น้องน่ารักมากเลยนะดูสิ เนี่ยอุ๋งอุ๋งเนี่ยนุ่มๆดึงๆดังๆมากเลยค่ะ นี่ค่ะข้างในเป็นไส้ถั่วแดง หวานไม่มากสำหรับตัวโมจิ signature อันนี้นะคะ น้องอุ๋งอุ๋งสีขาวนี้นะคะ ก็จะราคา 79 บาทค่ะ ต่อมานะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น signature เหมือนกัน ก็คือโมจิหมี่ช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้ราคา 99 บาทค่ะ ตัวนี้ถึงจะเป็นช็อกโกแลต แต่รสชาติก็จะไม่หวานมากเหมือนกัน หอมๆนัวๆของผงโกโก้ที่โรยๆอยู่ข้างบน เมลอนดิช โมจิแมวน้ำรสครีมเมลอนข้างในนะคะ โอ้ เมลอนดิช いただきます หอมกลิ่นเมลอนค่ะ โมจินุ่มๆ ข้างในแบบหวานหอมเมลอน แล้วแบบมันเย็นๆด้วยนะ เขาแช่ไว้ในตู้เย็นไง <laughs> อันนี้ราคา 79 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นโมจิแมวน้ำรสมันม่วงค่ะ นี่ตัวนี้ ข้างในไส้มันม่วง ได้รสชาติ เนียนๆของแบบเนื้อมันม่วง เหมือนเราแบบกินมันกับโมจิรวมๆกันเลย นัวๆนิดนึง แล้วก็ได้รสมันม่วง ไม่ได้หวานค่ะอันนี้ 79 บาทเหมือนกัน ฮอกไกโดโมชิสตรอเบอรี่นะคะ นี้ก็จะมีความแบบผสมนมฮอกไกโดนะ หลายคนก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีความยืดด้วยนะคะ หอมนม หวานๆมันๆนิดนึง แล้วก็จะแบบ กลิ่นหอมแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้ ราคา 130 บาทค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่สั่งขนมมาทานในร้านก็จะมีบริการน้ำชาฟรี เติมได้ตลอดไม่อั้นเลยค่ะ เฉพาะสาขาสามย่านนี้นะคะ จะไม่มีชานมไข่มุกค่ะ จะมีให้บริการที่สาขาเมกะบางนาและสยามสแควร์วัน ส่วนบรรยากาศในร้านจะเน้นเป็นโทนสีขาว สะอาดตา ตกแต่งด้วยโต๊ะเก้าอี้ไม้ที่เรียบง่ายในสไตล์ญี่ปุ่นเลย เติมความสดชื่นด้วยต้นไม้สีเขียวเล็กๆ และต้นแคคตัสจิ๋วน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆที่สนใจตามมาทานโมจิอุ๋งอุ๋งกันได้ ที่ร้าน Tokyo Sweets Cafe สาขาสามย่าน ซอยจุฬาลงกรณ์ 50 ค่ะ
วันนี้ก็อิ่มแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบนะคะการท่องเที่ยวนะคะอย่าลืมติดตามรีวิวจัง by ต้อมด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวทั้งเมืองไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเลยนะคะเตรียมติดตามรอชมด้วยและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย